รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการธรรมะดีๆค่ะ ซึ่งเราก็จะนำหลักธรรมคำสอนของพระอาจารย์ท่านต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมและก็สาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ และในสัปดาห์นี้ค่ะก็อยู่ในช่วงสัปดาห์วันมาฆบูชา ซึ่งในปีนี้นะคะก็ตรงกับวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ค่ะ ซึ่งในสมัยพุทธกาลพระอรหันต์ก็ได้มารวมตัวกันโดยมิได้นัดหมายถึง 1,250 รูปค่ะ พระพุทธองค์จึงทรงมีเมตตาแสดงโอวาทปาติโมกข์เราไปชมหลักธรรมคำสอนของพระองค์กันเลยค่ะ
ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าทรงแสดงคำสอนนี้เมื่อวันมาฆบูชา ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 พระอรหันตสาวกที่ทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ณพื้นที่ต่างๆจำนวน 1,250 รูป ได้เดินทางกลับมาเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ โดยไม่ได้นัดหมาย ซึ่งการประชุมนี้เกิดขึ้นครั้งแรกและเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในห้วงภัทรกัปเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในสมัยของพระสมณโคดมพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าในกัปนี้พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นอีกหนึ่งพระองค์ คือพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าก็ตาม ก็ไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้อีก ดังกล่าวไว้ในมหาปทานสูตร ดังนี้ ภัทรกัปนี้มีพระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จอุบัติในโลก การประชุมกันแห่งพระสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้มีแล้วครั้งเดียวจำนวนภิกษุ 1,250 รูป ล้วนแต่เป็นพระขีณาสพทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมสงฆ์เหล่านั้น เนื้อหาสาระหลักสำคัญคือให้ละความชั่ว ทำความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส เป็นหลักธรรมเช่นเดียวกันกับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆที่ได้ทรงแสดงไว้ พระโอวาทปาติโมกข์คือมวลหลักคำสอนอันสำคัญ อันเป็นทั้งคำสั่งและคำสอนรวมอยู่ด้วยกัน ที่ทรงแสดงแก่พระสาวกเพื่อเผยแผ่พระศาสนา ซึ่งจัดเป็นจารีตศีล เรียกอีกอย่างว่าอนิจจศีล คือศีลที่ต้องสมาทาน เป็นหลักธรรมที่นับได้ว่าเป็นหัวใจของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญที่สุด พระพรหมคุณาภรณ์ได้กล่าวว่า โอวาทปาติโมกข์คือหลักคำสอนที่เป็นหลักใหญ่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า เป็นหลักธรรมเดียวที่ได้ทรงแสดงเน้นย้ำในพระอรหันตสาวก ซึ่งเป็นผู้ที่ได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา ได้ยึดเป็นหลักการเผยแผ่ เป็นหลักธรรมต้นแบบ ถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ความสำคัญอีกประการหนึ่งคือ พระพุทธศาสนาถือคำสอนแทนองค์ศาสดา พระพุทธเจ้าได้ให้ความสำคัญของคำสอนเทียบเท่ากับสิ่งแทนพระองค์ ดังพุทธวจนะที่กล่าวกับพระอานนท์ตอนหนึ่งว่า อานนท์ ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราได้แสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา ข้อที่พึงสังเกตก็คือ ธรรมคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง วินัยเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ ความสำคัญของพระพุทธศาสนาสรุปได้ว่า ธรรมมีสองระดับ คือสัจธรรมสูงสุด หรือเป้าหมายสูงสุดที่มนุษย์พึงได้พึงถึง ได้แก่นิพพาน การดับกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวง และแนวทางปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุดนั้น คืออริยมรรคมีองค์ 8 การเผยแผ่ที่มีองค์ประกอบที่มีความสมบูรณ์ที่สุด คือมีทั้งหลักการ ซึ่งเป็นแนวนโยบายกว้างๆ เนื้อหาสาระของหลักพระพุทธศาสนา อุดมการณ์ซึ่งเป็นท่าทีของการเผยแผ่และวิธีการ ซึ่งเป็นการปฏิบัติดังนี้ หลักการ 3 คือ ละความชั่ว ทำความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส อุดมการณ์ 4 คือ อดทน ไม่เบียดเบียน มุ่งความสงบ และมุ่งนิพพาน วิธีการ 6 คือ ไม่ว่าร้าย ไม่ทำร้าย สำรวมในปาติโมกข์ รู้จักประมาณในการบริโภค อยู่ในที่สงบ ชำระจิตให้สงบ สำหรับธรรมะวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับพระอาจารย์คันชิตอากินจโน วัดป่าสันติธรรม จังหวัดชัยภูมิ เราไปฟังธรรมะรับอรุณกันเลยค่ะ
ที่ผ่านมาการปฏิบัติของเขาเหล่านั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อการเรียนรู้เรื่อง ทุกข์และการ ดับทุกข์ เอาเข้าใจใช่ไหม คือมันไม่ได้เป็นเรียนรู้เรื่องทุกข์และการดับทุกข์หรือการหลุดพ้นน่ะแต่เป็นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอัตตาของเขาอะ ฝึกฝนเพื่อพัฒนาอัตตาให้มีความกล้าแข็งให้มีความ เป็นอัตตาพิเศษขึ้นมา เพราะฉะนั้นการที่พระองค์ทรงแสดงเรื่องธรรมจักรหรือว่า เรื่องแสดงสัมมาทิฏฐิตรงเนี้ยธรรมจักรเนี่ยเป็นไปเพื่อให้เข้าใจหรือว่าให้เข้าถึงความเป็นสัมมาทิฏฐิหรือเข้าใจเรื่องทุกข์และการดับทุกข์เนี่ยมันจึงเป็นบทปฐมฤกษ์ของการพลิกความเชื่อ เรื่องการปฏิบัติ เข้าใจไหม คือไอ้ที่เขาเดินทางมามันผิดมาตลอด เพราะพระองค์ต้องการที่จะเปลี่ยนกระบวนการเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนทิฏฐิเปลี่ยนความเห็น เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมจักรเนี่ยจึงเป็นพระธรรม หรือเป็นการแสดงธรรมที่บอกว่า เหล่าภูมิเทวดา นะได้ร้องบอกออกไปจนถึงชั้น อะไรนะ จากภูมิ ไปถึงชั้นไหน ยามาดาวดึง ดุสิตโอ้อะไรเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆที่เราเคยสวดในธรรมจักรเคยอ่านไหม ภุมมาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงเนี่ยนะ ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสียงบรรลือกันออกไปว่าบัดนี้ได้มี พระธรรมอันเป็นดั่งธรรมจักรหมุนไปแล้วเพื่อยังให้เกิดความเห็นที่ถูกต้อง ต่อมนุษยชาติแล้วเนี่ยเข้าใจไหมต่อเทวดาและมนุษย์แล้วเนี่ยบัดนี้พระธรรมนั้นได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยหลงผิดกันมาตลอด เข้าใจไหม หลงผิดกันมาตลอดเพราะฉะนั้นทำอย่างไร ที่จะเกิดความเห็นถูกพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในพระสูตรเนี่ยจึงเป็นพระสูตรเพื่อปรับความเห็นให้ถูก เพราะเมื่อปัญจวัคคีย์ได้ฟังไง เมื่อปัญจวัคคีย์ได้ฟัง ทางใหม่เขาเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาเมื่อพระองค์ได้ชี้มัชฌิมาปฏิปทาแล้วพูดถึงอริยมรรค ใช่ไหม ใช่ไหม พูดถึงอริยมรรคพูดถึงสัมมาทิฏฐิให้ปรากฏขึ้นปุ๊บเนี่ย ใครเป็นคนแรกที่มี ความเห็นคล้อยตาม และเข้าใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูด เปลี่ยนทิฏฐิตัวเองเปลี่ยนความเห็นตัวเองใครคนแรก ท่านโกณฑัญญะ ขณะที่สี่ท่านนั้นก็แบบได้ยินเหมือนกันนะ แต่ว่าแบบยังใช่ไหม ยังไม่เปลี่ยนความเห็น ยังไม่เปลี่ยนความเห็นยังมี ทิฏฐิที่ยังไม่ตรงต่อพระพุทธเจ้าที่ต้องการแสดงเห็นไหม พระองค์ก็แบบ ก็เลยต้องใช้วิธีการแบบว่า ค่อยๆพาทำค่อยๆชี้ให้ดูโดยใช้คำว่าปกิณกะธรรม นะปกิณกะธรรม คือช่วงนั้นเป็นช่วงระยะเวลาแห่งการ เป็นช่วงระยะเวลาแม่ไก่กำลังกกไข่เลยนะ พอท่านโกณฑัญญะเข้าใจใช่ไหมมีความเห็นที่ถูกต้องตามพระองค์แล้วเนี่ย โอ้ใช่เลย การดำเนินชีวิตหรือการปฏิบัติมันต้องเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น มีสัมมาทิฏฐิขึ้นมาตรงนี้แล้วใช่ไหมแต่อีกสี่ท่านยังใช่ไหม ตอนนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยต้องใช้วิธีการค่อยๆตะล่อมให้อีกสี่ท่านเนี่ยเห็นตามพระองค์ให้ได้ ถ้าปฏิบัติถ้าตั้งใจเอาไว้ว่าการปฏิบัติของตัวเองนั้นจะพาตัวเองไปเห็นนรกไปเห็นสวรรค์ ไปมีฤทธิ์มีเดชไปนั่นไปนี่ไปรู้จักอนาคตไปอะไรระลึกชาติได้ นั่นคือความเห็นที่ผิด เพราะสัมมาทิฏฐิบอกว่าอะไร ความรู้อันใดเป็นความรู้ในทุกข์ ความรู้อันใดเป็นความรู้ในเหตุแห่งทุกข์ ความรู้อันใดเป็นความรู้ในการดับลงแห่งทุกข์ และความรู้อันใดเป็นความรู้ในการดำเนินไปให้ถึงความดับแห่งทุกข์ อายังวุจติภิกขเวสัมมาทิฏฐิเราจึงเรียกสิ่งนั้นว่าสัมมาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นถ้าปฏิบัติแล้วมันไม่เข้าใจเรื่องทุกข์และการดับทุกข์หรือไม่ได้เป็นไปเพื่อการเรียนรู้เรื่องทุกข์และการดับทุกข์มัน